โครงการ Magic bag ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม เซก สองศูนย์หกหนึ่ง
หลักการและเหตุผลนะครับ เนื่องจากในช่วงฤดูฝนในหลายพื้นที่จึงมีอุทกภัยเกิดขึ้น ส่งผลให้ประชาชนเกิดการขาดแคลนปัจจัยในการดำรงชีวิต ดังนั้นเราจึงจัดการทำโครงการ Magic bag เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยและได้ผลกระทบ อีกทั้งยังช่วยส่งเสริมการใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก เพื่อลดปัญหาทางสิ่งแวดล้อมอีกด้วยครับ
วัตถุประสงค์ของโครงการ หนึ่ง เพื่อให้นักศึกษาได้เรียนรู้ร่วมกันและฝึกทักษะการทำงานอย่างสร้างสรรค์ สอง เพื่อให้นักศึกษามีความสามารถในการออกแบบและสร้างสรรค์โครงการ สาม เพื่อให้นักศึกษาสามารถจัดทำโครงการ ดำเนินงานตามโครงการ และนำเสนอผลงานได้
เป้าหมายของโครงการ หนึ่ง นักศึกษาที่ลงทะเบียนเรียนรายวิชาพลเมืองตื่นรู้ SU สามศูนย์หนึ่ง กลุ่ม สองศูนย์หกหนึ่ง จำนวน สิบสอง คน สอง อาจารย์ผู้รับผิดชอบรายวิชา จำนวน หนึ่ง คน
ขั้นตอนการดำเนินงาน หนึ่ง ประชุมและระดมความคิดเพื่อกำหนดโครงการ สอง พิจารณากำหนดชื่อโครงการ ขั้นตอนการดำเนินงานและกิจกรรม ระยะเวลา และผู้รับผิดชอบ สาม ปฏิบัติงานตามโครงการ
ผลที่ได้รับ เชิงปริมาณ หนึ่ง นักศึกษาทุกคนได้เรียนรู้และฝึกทักษะการทำงานร่วมกัน สอง ผลงานที่เกิดจากโครงการ Magic bag จำนวน สิบสอง ถุง เชิงคุณภาพ เกิดการเรียนรู้ร่วมกัน เกิดการสร้างสัมพันธ์ที่ดีระหว่างนักศึกษา ผู้สอน และผู้เกี่ยวข้อง และเกิดการพัฒนาทักษะที่จำเป็นในการเรียนรู้ของนักศึกษา